ครับถึงช่องเราเหมือนเช่นเคยนะครับวันนี้นะก็จะมาเล่น MiniWorld อี พี สองนะครับซึ่งก็ไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมเลยนะผมเพิ่งเข้ามาเล่นเมื่อกี้เลยนะขอแอบดูก่อนเมื่อไหร่จะเช้า ดูเลือดผมดีกระหลอนปอนแป่นมากเลยนะครับทุกคนเหลือสิบเก้าแล้วตอนนี้อะไรผมก็จะตายแล้วอ่ะ ปักไฟก่อนปักไฟ มันมีตัวอะไรไหมครับทุกคน ผมจะต่อบล็อกขึ้นไปดูนะ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ มีไหม โอ้จะเช้าแล้วไม่ต้องกลัวแล้วเย้ ไม่ต้องกลัวจริงใช่ไหมเนี่ยหรือว่ามันอยู่ด้านหลังนี้เลยเนี่ย กดก่อน อ่าหกโมงแล้วนะหกโมงแล้วนะไม่อยู่แล้วนะ โอเค มันเปิดจากตัวนี้ก็ดูก่อน โอ้โหอยู่แบบนี้เลยเหรอพี่ ผมไม่รบกวนการนอนพี่นะ ผมไม่รบกวนนะ ผมขอไก่ ผมขอไก่ผมก่อน โอเคพี่ ไอ้ป้ามันนอนหน้าบ้านผมเลย มันนอนหน้าบ้านผมเลยครับทุกคนแล้วผมต้องทำไงเนี่ย เอาขี้มาให้มันกินได้ไหม ตอนนี้ผมต้องหาผลไม้กินก่อนนะครับทุกคน ขึ้น ผมจะปีนขึ้นไปเอาดีไหมเนี่ย โอเค อ๋ออยู่ไหนอ๋อนี่ไง เชอรี่ยำยำยำ โอเคเลือดผมเพิ่มนะครับ ตอนนี้ผมมีไฟอยู่สองอันผมควรจะหาไฟอีกอันหนึ่งนะเพราะว่ามันแบบ จะได้ทำให้ผมเนี่ยนอนได้สักทีจากคืนอันโหดร้ายเดี๋ยวผมจะตายก่อนเฮ้ยแต่ผมมีไอ้นี่อยู่ไง ผมมี ก่อนปฐมพยาบาลใช้ก่อน ตอนที่เราจะตายเดี๋ยวเราต้องใช้มันนะ หรือผมมีอีกวิธีหนึ่งนะคือเข้าไปตายแล้วเกิดใหม่แล้วเอาแล้วมาตีเอาของตัวเองกลับคืนอันนั้นโคตรง่ายเลยแต่ว่าผมจะไม่ทำแบบนั้นก่อนนะ เพราะรู้สึกว่ามันเสียเกียรติ แล้วผมควรจะทำแบบนั้นตั้งแต่แรกแต่ผมไม่ยอมทำ เพราะผมมันเท่เกินผมประวัติอันตราย เอาเอาขอนมา ทอดก่อนทอดต่อหน้ามาเลย ผมว่าผมจะต้องคราฟดาบว่ะไม่งั้นสู้มันไม่ได้ กลัวโดนไฟไหม้อีกเนี่ย คราฟดาบมีดาบไหม โอเคครับโล่ก่อน ครับนี้ด้วยหนึ่งอัน นอนอยู่นั่นแหละมาแล้วข้ามีโล่แล้ว ได้เลยฟาดตื่นกันตื่นกันตื่นกัน ตื่นกัน จะฆ่าข้าเหรอฮะเมื่อคืนอะทำอะไรไว้ เมื่อคืนทำอะไรไว้รู้ไหมนอนหลับปุ๋ยเลยนะนอนหลับสบายเลยนะ ฮะทำไมทำกับข้าได้แบบนั้นฮะอุ้ยทำไมโอ้โอ้โหหิวเกิน ทำกับข้าวไว้เนี่ยหนักมาก มันก็ต้องโดนมันแบบนี้เป็นธรรมดาข้ามันประวัติอันตราย ข้าอันตราย งำงำงำเอ้ยเอ้ย มีเนื้ออยู่นะนี่ เจ็บเจ็บอ่ำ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  เอ้าเอ้าเอ้าอร่อยเลยทีนี้อร่อยเลยทีนี้ว้าวอร่อยเลยครับทีนี้อร่อยเลยเย้เฮ้ยไก่ย่างไก่ย่างฟรีเว้ย มันนี่มันนี่มานี่ ไก่ย่างฟรีเลยครับเมื่อกี้ มาเดี๋ยวผมไปตอบไลน์แม่ผมก่อนแป๊บนึงนะแม่ผมไลน์มา ผมไปตอบไลน์แม่ผมมาแล้ว เออ อู้เนื้อมาแล้ว ขอกินหน่อย กินให้มันชุ่มฉ่ำ ผมว่านะผมจะต้องมีไอ้นี่เยอะๆเลย เนี่ยไอ้ผลไม้อันเนี้ยผมจะได้ตายน้อยลงนะ จึ๊บ โอเคเก็บมาเยอะๆเลยครับคุณ ถึงแม้ผมจะเกิดใหม่ได้ตลอดแต่การตายเนี่ยมันเสียศักดิ์ศรีนะ เก็บมาเยอะๆ เก็บมาเยอะๆเลย แล้วผมก็น่าจะต้องหาต้น ผมเนี่ยน่าจะต้องตัดต้นไม้เยอะกว่านี้นะ เพื่อ เอาไม้เนี่ยมาทำเตียงขอนมันก็รู้อยู่แล้วไม่ใช่เหรอวะเนี่ย วู้เนื้อวัวอย่างนั้นเหรอฉันน่ะอยากกินวัวมานานแล้ว ถึงแม้เจ้าจะหน้าตาไม่เหมือนวัวแต่เนื้อมันออกมาเป็นเนื้อวัวอยู่นั่นแหละ นี่ไงนี่แน่ นี่เนื้อวัวจริงด้วย <laughs> เนื้อวัวเหรอวะนั่นน่ะ นี่แน่ นี่แน่ นี่แน่ข้าตันดำรงอยู่นะเจ้าหมูเอ้ยเจ้าใครมานี่ตอนนี้ข้าเป็นนักล่าแล้ว บางทีในอนาคตเจ้าอาจจะมาทำร้ายข้าได้เพราะฉัน อ้าอ้าอะไรวะเนี่ยอ้าหลุมดำหลุมดำหลุมดำ What the hell มันคืออะไรอ่ะ มันคือ creeper ในจักรวาล MiniWorld เหรอ ทำไมมันเป็นงั้นล่ะ แล้วมันเป็นหลุมดำรถตู้มันทีเดียวตายเลยไอ้ยเกือบตายเออ อ่ะเอาไหมเอาไหม เออข้าต้องการอาหารน่ะข้าขอโทษจำพิจ้า นั่นไงไอตัวนั้นมันเอาอีกแล้ว อยู่อะไรตัวนี้ฮะ เก็บเยอะๆเลย เก็บผลไม้เยอะๆเลย อี พี นี้ก็น่าจะเป็นการตัดต้นไม้กับเก็บผลไม้แล้วหาฝ้ายนะครับ ตอนนี้ผมหาฝ้ายไม่เจอเลย ผมน่าจะต้องจัดการไอตัวเนี้ยออกไปให้สิ้นซากเลยนะ นั่นไงมันจะเอาอีกแล้ว มาสิ มาสิ นี่แน่ ฉันฉันจะตีเจ้า นี่แน่อ้า เดี๋ยวแล้วเดี๋ยวแล้วอ้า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 ว อะไรกันครับเนี่ย สิ่งหนึ่งที่ MiniWorld เป็นไม่เหมือน Minecraft คือ อะไรรู้ไหมครับก็คือ MiniWorld เนี่ย กินอาหารแล้วมันไม่เพิ่มเลือดต้องไปหาผลไม้มากินอันนี้คือสิ่งที่ยากมาก <laughs> ซึ่งผลไม้เนี่ยผมก็เก็บเก็บอีก มาเลย อ้าว เนี่ยมันชอบเป็นแบบเนี้ย แล้วมันหายไปไหนอ่ะอ๋อนั่นไง แล้วมันมาอยู่อะไรตอนนี้เนี่ยแล้วมันมาอยู่อะไรตอนนี้เนี่ย โอ้แบต แบตละยี่สิบ ชาร์จแบตก่อน ชาร์จแบตไปด้วยก็เอื้อ เก็บยังไงวะเนี่ย เก็บเก็บเก็บสิ มันอยู่ศูนย์ไปนะครับแต่ผมจะเอาอันนี้ออกมา เออเอาหินหินมีอยู่แปด เอา ก็ได้ แบบนี้ก็ได้ มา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  อะไรวะสีมันม่วงตามผมอยู่เนี่ย โอเค มา มา มาเลย โอ้เชอรี่มาแล้วเว้ย ไปไปเออโอเคไม่เจ็บนะครับไม่เจ็บนะไม่เจ็บนะ ไปไปมีอยู่สามแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปเก็บกันต่อดูหลุมที่มันซ่อนไว้สิอุ้ยแถวนี้เชียวอู้กอดท้องฟ้ากอดเอนิว อึบ อึบ อึบอึบโอเคครับทุกคน มา อึบ อี พี นี้ อี พี นี้ โอ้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  เก็บมาเยอะๆเลยครับ ตอนกลางคืนพวกเราต้องไปลุย ไปลุยกับสัตว์ประหลาดจำนวนมาก ไป เอ้า ไปไหนอีกแล้วเนี่ย เฮ้ย มาสิ จะ จะ โอ้โห จะ สู้ไหมล่ะ ดิวตาลาดิวดิว ดิวตาลาลิวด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 ิวเลยมาแล้ว อีกอย่างหนึ่งนะที่ผมต้นต้นทำแบบนี้เนี่ย เพราะว่าผมจะเอาดาวนะครับ แล้วดาวเดี๋ยวมันก็ทำให้ผมเนี่ย เออ มีชีวิตได้สอนหลอมนะ มา แล้วตอนนี้ผมหิวอ่ะ ตอนนี้ผมอยากให้ทุกคนได้ยินเสียงมาก เสียงอะไรไม่รู้อ่ะ เนื้อไก่อยู่หนึ่งชิ้น เฮ้ย เอ้ย อะไรวะน่าน่ะ นั่นมันอะไรวะน่า นี่คืออะไรอ่ะ ผมไม่เข้าไปยุ่งดีกว่า หรือว่าจะตัดจบแบบนี้เลยได้ไหม เอาละครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า และตอนนี้ผมได้เจอ เออเห็ดประหลาด แล้วขอกินก่อน ก่อนที่จะไป แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊าย